และแล้วในที่สุดวันที่ผมรอคอยก็มาถึงครับเอดาสถูก buff ให้ skill แรงขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โดยเฉพาะร่างแสงนะครับ skill 2 และ skill 3 แรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยฮะ กดชาร์จเต็มๆสาดเข้าไปเนี่ยมีเกือบครึ่งหลอดอย่างแน่นอน วันนี้ผมก็เอามายืนเลนชนกับมาจ้าตัวตึงเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรสนุก trade กันแบบฟุ้งฟิงบุ้งบิง patch นี้คือเล่นสนุกขึ้นเยอะครับผม โดยสำหรับ rune ไอเทมพลังแฝงก็ใช้ตามนี้นะฮะไอเทมจะอยู่ที่ Spear of Longinus แล้วก็ดาบแดงเฟเรทูสนะฮะร่างแสงเราจะเน้นลด cooldown นิดนึงนะฮะเอาไว้ใช้ skill combo แบบต่อเนื่องได้นั่นเองสำหรับใครที่พร้อมจะไปลุย rank มันๆกับ เอดราสปรับใหม่ offlane patch นี้แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมดังๆได้ทุกเกมเลย สามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วยนะ เติมได้ทั้งช่องทางบนเว็บไซต์ Line Facebook IG เติมเกมราคาถูกต้องที่ Richman Shop เท่านั้นอะไรครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวแคนทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะฮะ และตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่ใหม่เอดราที่เดี๋ยว
ฟิกเกอร์
ที่ buff มาแล้วนะครับผม แล้วทำไมป่าฝั่งเขามาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยนะครับ ปกติจะเป็นโรมมิ่งมากวนเรานะ แต่อันนี้ส่งป่ามากวนนะฮะเอดาร์ยิ่งแบบต้องการเวล4อยู่นะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยคือจะอ่อนแอมากๆนะครับ แต่ว่าร่างมนุษย์ร่างเริ่มต้นเนี่ยเขาก็ buff skill 2 ให้แรงขึ้นแล้วนะครับ เอาไว้ last shot creep หรือบางทีเราอาจจะใช้ต่อศัตรูได้บ้างนะครับผม จังหวะนี้ครับ โอ้โห พี่กบรวบสวยจัดๆครับ first blood ไปเลยทีเดียวเนี่ยมากดเลนเราดีนะครับ เราไม่ยืน offlane ก็ได้นะครับ เรามา gank เพื่อนเลนอื่นนะ ถ้าเกิดเป็น patch เก่าเนี่ย skill 2 เมื่อกี้ผมอาจจะ last shot ไม่ได้ก็ได้นะครับ เพราะว่า patch เนี้ยมันแรงขึ้น 100 เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะฮะ แต่ผมก็ถือว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง buff ร่างมนุษย์นะ ผมสามารถอดทนกับ damage ที่มันตอกต่อยได้นะครับ แล้วไปแบบ buff ร่างแสงร่างมืดให้แบบเก่งๆไปเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งสำหรับตอนนี้เขาก็ buff ความแรงของ skill 2 กับ 3 ร่างแสงมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้กูต้องเวล 4 ก่อนนะครับ <laughs> ร่างมนุษย์สุดไก่ เมื่อไหร่ฉันจะสี่สักทีเนี่ยกลับเลนครับคุณผู้ชม ตานี้เราเจอมาจ้านะครับ ซึ่งแบบน่าเบื่อมากกับมาจ้ามันเจอบ่อยนะ แล้วก็แบบตายโคตรยากนะครับ เป็น offlane ที่แบบเก่งสุดๆ แต่ผมมองว่าช่วงแรกเราควรสู้ได้นะครับ เพราะว่าเราระยะค่อนข้างไกลแล้วก็แรงด้วยนะครับ แต่กลางเกม late game เนี่ย ถ้ามาจ้าของเยอะๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ครับฝั่งตรงข้ามอยู่ล่างกันเต็มไปหมดนะครับ ขออนุญาตแบบ solo objective นะครับ หนึ่งในความดีงามของ เอดาร์คือเราสามารถ solo objective ได้แบบเลือดไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า skill 2เนี่ยสามารถเด้งเลือดได้เรื่อยๆนั่นเอง ลืมบอกไปครับว่า skill 1กับ skill 3เนี่ยเวลาชาร์จ patch นี้นะครับเราอึดขึ้นอีกด้วยนะครับผมเอาจริงแล้วเนี่ยเอดาร์ควรจะ scaling ประมาณนี้ตั้งแต่แรกนะครับ แบบมันจะได้ไม่โดนบ่นนะว่าแบบฮีโร่ใหม่ไม่ไก่จังนะครับ สาดแบบจังหวะนี้หุยเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ต้นเกมครับโคตรแรง Double kill มาครับ แล้วไบรท์เขามี ulti หรือเปล่านะครับถ้ามี ulti ผมจะไม่เล่นนะครับไบรท์ไม่แน่ใจครับงั้นเอาตัวอื่นแต่นี่คือข้อเสียของเอดาครับคือศัตรูสามารถวิ่งหนีแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะเพราะเราไม่มี skill ในการ stun slow ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าไบร์ทเอาตัวเข้ามารับ damage เราเยอะเกินไปครับเดี้ยงไปหนึ่งเฮ้ยแบบนี้เล่นต่อได้เนี่ย ครับแอสเซนกามาถ้าเรามี skill ในการกันซีซีจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับเฮ้ยพี่กบเอางั้นเลยวะถ้านายใส่สุดเราก็จะใส่สุดเช่นเดียวกัน เอา skill หนึ่งครับกันซีซีสา skill 3ไปโดนนะเรียบร้อยผม double kill แต่แบบกว่า skill 3จะค่อยๆกระดึบไปโดนนี่มันแบบรออย่างนา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
นนะครับมาเด้ เฮ้ย กูถอยก่อนฝากด้วยเพื่อน <laughs> ฝากด้วยที่เหลือเพื่อแตกเดี๋ยวนะกูเดินไปทั่วมั่วทุก map นะครับอย่างกับโลมมิ่งขออนุญาตขี่ slime นะครับกลับสู่ offlane ของเราดีกว่า ไม่มีใครเร็วกว่าแสงกูเกลียดคำพูดมึงจริงเลย <laughs> ไม่มีใครเร็วกว่าแสงแต่ skill แบบโคตรเต่า เจ็บเหมือนกันนะครับมาจ้านะฮะโดนไปหนึ่งชุด เนี่ยผมว่า patch นี้มันแรงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วง late เอ้ยไม่ใช่ช่วง late ช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับผมเฮ้ยอยากให้แบบ skill มันพุ่งไปไวกว่านี้มันหงุดหงิดว่ะนะฮะนิดเดียวเลยจริงนะครับผมว่า damage กำลังดีแล้วโอ้โห โคตรแรงนะครับ skill 2ทับโดน นิดเดียวก็ขาดไปนิดเดียวเนี่ยถ้าเกิดว่า skill 2ออกเร็วกว่านี้แล้วเราแบบกดธรรมดาตีระยะไกลไปฟิวนะครับผมน่าจะได้ kill นะฮะ จังหวะเอ้ย ไข่มันพุ่งมาครับลอง trade หน่อยดิ skill 1กัน damage มือเกือบแตกเหมือนกันนะจังหวะนี้ผมว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กด skill 1ไว้เนี่ยโดนอีก skill เมื่อกี้คือตายไปแล้วนะครับแต่ว่ามันมี mechanic ในการลด damage อยู่นะครับสำหรับการกด skill ค้างไว้นะฮะเอาเรื่องครับปรับมาครั้งนี้ผมว่าผมชอบว่ะ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยัง <laughs> มองว่า skill มันช้าไปอยู่ดีนะครับคือโลกแห่ง RoV อ่ะทุกอย่างมันต้องเร็วครับมันต้องแบบฟึบฟับฟึบฟับนะครับถ้าไม่เร็วมันก็ต้องแรงแบบโคตรๆนะครับมันมีอยู่2อย่างถึงจะอยู่บนโลกใบนี้ได้นะครับอุ๊ย มา2คนหรอลองหน่อยก็ได้นะลองก็ได้นะโอ้ไม่น่าลองเลยครับอันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมห้าวไปหน่อยนะฮะ จังหวะนี้ครับมาจ้าอยู่คนเดียวหรือเปล่าขอลอง trade หน่อยฮะคนเดียวแล้วชาร์จ skill 3รอครับจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ เฮ้ยผมว่ามัน trade มาจ้าได้อยู่นะ แต่ต้องเป็นมาจ้าที่เล่นกับเรานะครับคือแบบอยู่ใกล้ๆเราให้เราแบบ skill โดนเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นมาจ้าวิ่งหนีก็อาจจะ skill เขาไม่โดนไหมนะครับ ดัน wave กันต่อนะฮะ map มืดจังน่ากลัว นะ <laughs> ครับแต่ว่าเรามี flicker อยู่นะฮะ มีเกิดเรื่องอะไรก็ skill 1ค้างแล้วก็พุ่งหนีอะ map มืดต่อเนื่องจริงนะครับจังหวะนี้ เราหาดักพุ่มดีไหม skill 3มาแรงขึ้นแบบนี้นี่ดักพุ่มน่าจะสนุกอยู่นะครับ รอป่าครับรอป่า 5 minutes later <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันต้องมีคนเดินผ่านพุ่มกูสักคนแล้ววะ ไบรท์ไหมเพื่อนไบรท์ไหม ไบรท์ไบรท์มาแล้วไบรท์ซูลามาดิครับอุ้ยแม่งมีอมตะนี่หว่า แม่งมีอมตะนี่หว่านะครับ ใจเย็นเพื่อนกูรอ cooldown ก่อนได้ไหม ขอเวลานอกขอเวลานอก เดินออกระยะอุ้ยโดนนะครับเจ็บนะ <laughs> เจ็บนะ
ถึงเวลากูเข้ามาโยก
อ้าว แน่จริงอย่าเล่นพุ่มมานะครับแน่จริงอย่าเล่นพุ่มหรือเปล่ามาดิครับน้องๆพี่เอดัส no หนึ่ง no one no god สาดความสดชื่น เชื่อเอ้ยทุกคนผมเศร้าอ่ะ คือแบบ การตื่นมาบนโลก RoV ที่แบบ เกิน8 นาที มันไม่มีสไลเดอร์ใช้เว้ย เดินเป็นเต่าเลยดูดิ นะครับไปลุยต่อฮะโอ้โห carry ฝั่งตรงข้ามเป็นสจวตนะครับ น่าจะยากอยู่ฮะ สำหรับการที่เราจะไปทำอะไรสจวตนะ ลูกค้าหลักรายใหญ่น่าจะเป็นนี่ครับแอสเซนกาครับผมเพราะว่าเรามี skill กัน CC ค่อนข้างเยอะนะครับโอ้โหไบรท์ไบรท์ไบรท์นะครับ ฮาวจัดฮาวจัดสาดความอร่อยไปครับมา เฮ้ยผมว่าผม คิดไอเดีย skin นี้ออกว่ะ skin ตัวเอดาร์เนี่ยนะครับ แบบนึกภาพตามผมนะถ้าเกิดผมชาร์จ skill 3ใช่ป่ะเฮ้ย อยากเล่นกับมาจ้าจังเอามาละครับวิ ดิจิตอลไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ คุณผู้ชมจินตนาการตามผมนะครับ ชาร์จ skill 3เว้ยเอดาร์นะครับแล้วก็เป็นแบบขันน้ำอันบักเป้งนะครับแล้วก็สาดสงกรานต์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเท่ดีนะครับเอดาร์สงกรานต์ โอ้ กูเริ่มเจ็บว่ะโอ้โหไม่ไหวว่ะตอนนี้เหมือนมาจ้าจะรู้ทันแล้วนะครับ เขาแบบเริ่มมี step ในการเข้าออก เชียร์แล้วเชียร์แล้ว กูฟิกหนีกูยังไม่รอดแล้วเนี่ย ตึงว่ะตึงว่ะมันตึงใส่เราแล้วว่ะมาจ้าว่ะของขึ้นเลยนะครับ ดีครับดีอย่างนี้ชอบ ไอ้พวกตึงๆเนี่ย <laughs> แต่สำหรับเกมนี้เราน่าจะออกของกันเวทหลายชิ้นนะครับไอ้ของที่ผมแบบตั้งใจจะออกเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับผมว่าต้องกันเวท2ชิ้นเลย นะฮะ ไม่ไหวก็มาจ้าแล้วว่ะแขนกูแขน ดูมันทิ้ง ทิ้งอีกาไว้นะฮะคิดว่าตัวเองเป็นอิทาจิหรือยังไงอ๋อ เนี่ยครับตอนนี้ แมปมืดจัด มาดิ สาด skill ใส่อะ ดิจิตอลมาดิวะ ช่วงเวลาที่หลับไหล ยังไงครับ กูเกลียดคำนี้ว่ะ ไอ้ไม่มีใครเร็วกว่าแสงเนี่ยเอาออกไปได้ไหมคำนี้ นะครับเปลี่ยนเป็นคำอื่นนะฮะได้โปรดละจนกว่า skill 2กับ3มันจะแบบ projectile ไวขึ้นนะครับผมว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบเหมือน HOK อะไรขนาดนั้นนะครับเอาฮีโร่เข้ามาก็อาจจะปรับให้มันเข้ากับ RoV ดีกว่าผมยกตัวอย่างน้องคิกซี่เมื่อก่อน skill 2กว่าจะยกโคตรนานถูกป่ะนะครับแล้วพอปรับให้มันยกเร็วขึ้นเนี่ยเข้ากับ RoV ปุ๊บนะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปกลายเป็นตัว meta ในทันทีนะครับสำหรับน้องควิกซี่เพราะฉะนั้นเอดาเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นไปได้นะที่จะปรับให้ projectile มันเร็วขึ้นอีกสักนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ต้องเวอร์หรอกแต่ว่าเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ตอนเนี้ย กูจะแตกแล้วโอ้เจ็บลุยกันต่อครับตอนนี้บาแลกกลางเราใกล้แตกแล้วนะครับเรียวมาเข้าไปยิกยิกยิกใส่โอ้โห แอเซนกานี่มันแอเซนกาจริงครับโคตรมหาเทพตัวโซนแห่งยุคนะฮะโอ้ creep ล่าง creep ล่าง มันม่วง2ตัวเลยครับ โอเค ทันอยู่ครับ skill 2ผมมองว่า damage เนี่ย สมเหตุสมผลละนะครับประมาณนี้กำลังดีนะ จาก rank F เนี่ยน่าจะขึ้นมาประมาณ B บวก A ลบได้นะครับแต่ถ้า draft ดีๆอาจจะ A บวกนะฮะขึ้นอยู่กับ draft ด้วยจริงๆมันแพ้ค่อนข้างหลายตัวอยู่นะครับสำหรับ A ดัต ตอนนี้ครับ13 นาทีสกอร์เรานำนะ แต่ดูจากพื้นที่การเล่นเนี่ยน้อยกว่านะครับโดนคุม เพื่อนถึงก็กดยอมแพ้เลยครับยอมทำไมวะ กำลังมันนะฮะ
เชื่อใจในพลัง late game ของพวกเราสิเพื่อน ดังคำที่คุณย่าเคยว่าไว้ ว่าไม่มีใครเร็วกว่าแสง
ไออีทาจีมันส่งอีกามาอีกแล้วครับแน่จริงก็ดิจิตอลมาดิวะ โอ้ดู ดุเดือดครับดุเดือดไร ผมไม่อยากยุ่งกับ ulti มึงเท่าไหร่วะโอ้โหเจ็บชิบหายเจ็บชิบหาย แต่ว่าได้ไกอาแล้วผม ตอนนี้คือ skill 2เราจะเด้งเลือดค่อนข้างเยอะและเรียบร้อยครับตอนนี้ทีมเราไม่สามารถรักษา barrack กลางได้ต่อไปครับผมแต่ กบพยายามจะรวบครับ ผมว่าถ้าดีๆได้อยู่นะ แอสเซนกา flicker ครับสัจจวดก็ได้วะ เฮ้ damage ยังถือว่าพอเพียงอยู่ครับ คือตอนนี้ item เราครึ่งหนึ่งเป็นแท้งครึ่งหนึ่งเป็น damage นะครับแต่ว่ายังแรงแบบโอเคอะถ้าเป็น patch เก่าสจวตอาจจะไม่ตายก็ได้ครับ <laughs> อาจจะอยู่แถวๆแบบ 1,200 หรือเปล่านะครับแต่พอ patch ใหม่ก็ประมาณ 1,600 นะก็ถือว่า ใช้ได้นะครับแล้วพอ skill เราแรงขึ้นเนี่ยเราก็แบบมีสิทธิ์ตัดสินใจที่จะไปออกของแท้งบ้างนะครับเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้มันคือ fighter นะเราไม่ควรออกของ damage ล้วนนะครับคำว่า fighter เนี่ยมันควรจะผสมกันระหว่างของโจมตีกับของป้องกันตามสถานการณ์ในเกมต่างๆนะฮะอย่างเกมเนี้ยผมต้องชนมาจ้านะครับก็เลยแบบออกของกันเวทเยอะหน่อยนะฮะพอดีหมั่นไส้ส่วนตัว จริงๆชิ้นเดียวก็ได้นะแต่ว่าหมั่นไส้ส่วนตัวไง จังหวะนี้ลึกครับไม่ดีไม่ดีแต่ว่ารอใบได้อยู่อุ๊ย กูล่อมันหรือมันล่อกูวะเนี่ยชิบหายแล้วครับผมพลาดเอง ไม่น่าเลยกู นะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามได้ God Slayer ไปนะฮะ อีกสักพักหนึ่งคงจะมีมันม่วงเดินสายเข้ามาทีละตัว2ตัว นะครับผม สิ่งที่เราควรทำในตอนนี้คือยืนหยัดช่วยกันเคลียร์มันม่วงนะครับ งดห้าวงดบวกถ้าไม่จำเป็น นะครับ นี่ครับมาแล้วครับมันม่วง แม่งโคตรถึก ดูครับ ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน เคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อน นะฮะ ดีครับทำดีครับโอ้โหมันห้าวมันห้าวมันห้าวเฮ้ยฟิกสวย หนีสวยจัดครับเพื่อนเราโอ้โหแม่งพยายามโดดเข้ามาดีที่เพื่อนเรายังอยู่ครับ ไอ้มันม่วงนี่ก็ ถึกจริงๆ โอเคครับ เคลียร์ขวาได้ครับแต่กลางเข้าแล้วก็บน ใจเย็น กูเอาไอ้นี่ก่อนได้ไหมไอ้เทพทรายนะครับแอสเซนกา ผมว่าผมไหวนะตรงนี้ สวยครับ เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ไม่ไหวแม่ง การ damage โอเคครับโอ้โหเหมือน fight จะชนะนะแต่มันม่วงไอ้เชี่ยมันม่วง นิดนึงเพื่อนไอ้เชี่ย skill 2กู bug อีกสัตว์ไม่ออก เหยียดแหมมเหยียดแหมม skill มา bug อะไรตอนกูจะแพ้วะเนี่ยไอ้เวน หัวร้อนแล้วนะเว้ย นะครับ โอเค ผมว่าเรากันได้อยู่นะแต่ว่าตอนนี้ ป้อมกูเหลือทางเดียวนะครับเหลือนิดเดียวด้วย ถ้าเกิดว่าคิวกอสเดินมาตีนี่น่าจะ2ทีแตกนะครับ อันนี้จินตนาการเฉยๆนะฮะบอกไว้ก่อนว่าทีมนี้ทีมตรงข้ามไม่มีคิวกอสนะครับผม เฮ้ย ไอ้นี่มันแหลมอยู่เนี่ย carry มาสวยครับผมไวโอกูคมจัดนะครับช็อตนี้ มี creep ตัวหนึ่งครับเดี๋ยวกูลึกไปลึกไปเพื่อน <laughs> กูลึกไปหน่อย ได้อยู่ครับช็อตนี้แต่ว่าเอ้ย มีเรียวมาช่วยเคลียร์ wave ได้ครับโอ้โหไวโอ กูจะกันไวโอยังไงวะกูว่าจะแตกเหมือนกันเพื่อนโอเคครับตายคืนมาอยู่ ฝั่งตรงข้ามตาย3ครับ ไม่มีใครเร็วกว่าแสง นายเล่นกับเราป่ะนาจาย่า เราว่าเราไหวว่ะ ถ้านายช่วยเราอะเราว่าเราไหวนะครับไก่แค่แอสเซนกากับโดเรีย มันทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก มาเด้ สร้างนาฬิกาทรายรัวๆเลยนะฮะโอเคครับตอนนี้ผมว่า late แบบโคตรๆแล้ว เราน่าจะต้องเปลี่ยนทางด้านของไอเทมนะเป็นมุรามาสะนะครับผม cooldown ตอนนี้จะอยู่ที่ 35% นะฮะ ต้องขอบคุณ patch ใหม่นะครับที่ทำให้ดับแดงเฟลทูธมีลด cooldown 5% นะครับจะค่อนข้างเหมาะกับเอดาที่ต้องการลด cooldown เยอะๆแบบนี้นะฮะ ดักเป็นลิงวัดหนังเลยกู <laughs> ใครเดินผ่านโดน skill 3กูเอาง่ายๆนะครับอุ้ย
ฟิกเกอร์
น้องจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
お前はもう死んでいる。
วอ1เรียกวอ2กูหมดกูหมดถอยถอยกูหมดกูหมด <laughs> โอ้โหแม่งสจวตยังเลือดเต็มอยู่นะครับ กูเติมเลือดที่ไหนได้บ้างเนี่ยโอ้โหชิบหายละเฮ้ย เดี๋ยวมาดันบนเดี๋ยวมากูไปดันตอนไหนไม่รู้อันนี้ก็ยิงกูจังเลย โอ้โหแต่ว่าโดนไล่ว่ะเดี๋ยวมากูโดนไล่นะครับเฮ้ยแต่ creep ยังอยู่ creep ยังอยู่ creep ตีอีก creep ตีอีกนิดนึง creep
แล้วก็เป็นอีกครั้ง ที่พวกเราเกือบไม่ปลอดภัย
ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่เอดาสคนนี้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับการ buff damage ในครั้งนี้ของ skill 2 และ skill 3เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างเห็นผลเลยนะครับน่าช่วยให้ชายผู้นี้นะครับอยู่ในโลกแห่ง RoV ได้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่โดนบูลลี่เยอะจนเกินไปนะแต่ทั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยากให้เอาแบบสุดๆเลยเนี่ยปรับความเร็ว skill 2 กับ skill 3ครับให้ projectile เนี่ยมันไวขึ้นนะน่าจะสนุกขึ้นเยอะเลยนะก็สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ